อีแตนเครื่องคูโบต้า อีแตนพ่วงคูโบต้า ดี ซี เก้าห้าค่ะ สามหมื่นเก้าพันบาท สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ติดขับได้เดินหน้าถอยหลังได้ใส่เกียร์ได้ค่ะ ขายเงินสดนะคะ สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ไม่มีส่วนลดค่ะ หรือว่าขอสักหนึ่งถึงสองพันอย่างนี้ได้ค่ะ ท่านไหนสนใจก็มาขับเอาไปเลยนะคะ สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ที่ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตัวนี้มีเป็นออกสัญญาซื้อขายกับทางร้านให้ค่ะ ตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพเลย อีแตนคูโบต้า ดี ซี เก้าห้าค่ะ เบรกอยู่อยู่นะคะ เบรกอยู่อยู่ค่ะ เป็นมือหมุนนะ อันนี้ถอยหลัง ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่งค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ หรือ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ มีกันสองเบอร์ค่ะ เจ๊กับเฮียนะ จ้า
เอาสามหมื่นเก้าตามราคา
สามหมื่นเก้าค่ะ สามหมื่นเก้า เอาเลขเข้ามา เลขเข้ามาค่ะ ติดขับได้ปกติค่ะ ไม่รวมค่าจัดส่งมาขับเอาได้เลยค่ะ มีส่วนลดบ้างนิดหน่อยพันสองพันขอกันได้นะคะ